โพลีเฮิร์บ 4.0 คือการสร้างและพัฒนานักธุรกิจรุ่นใหม่ ภายใต้การเชื่อมโยงระบบดิจิทัล ให้นักธุรกิจทำงานได้ง่าย ประหยัดทั้งเวลา งบประมาณ และสุดท้ายต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ พบว่า 5 ปีที่ผ่านมามีนักธุรกิจรายใหม่นำเงินมาลงทุนสร้างแบรนด์สินค้าของตนเอง หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 2 ล้านราย และมีแนวโน้มจะมากขึ้นเรื่อยๆ จึงมีการแข่งขันที่สูงมากตามมา เป็นเหตุให้เกิดการปิด หรือเปลี่ยนกิจการที่สูงเช่นกันในช่วงเวลาดังกล่าว 5 ปัจจัยที่ทำให้ปิดหรือเปลี่ยนกิจการก่อนกำหนด 1. มีการวางแผนธุรกิจที่ไม่เหมาะสม 2. ขาดการวิเคราะห์ผู้บริโภค 3. ผลิตภัณฑ์หรือบริการไม่มีความแตกต่างจากคู่แข่ง 4. ขาดการนำนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนา 5. ใช้รูปแบบการตลาดแบบเดิมหรือไม่ถูกช่องทาง หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทย จากการลงทุนพัฒนาแบบต่อเนื่องกว่า 16 ปี ในเฟสที่ 1 ทำให้มิลลิเมตรกรุ๊ปบริษัทแม่ของโพลีเฮิร์บประสบความสำเร็จเป็น1ใน 5 ของวงการอุตสาหกรรมยา อาหารเสริม และสมุนไพรของประเทศไทย และสร้างชื่อเสียงด้านมาตรฐานการผลิตที่ส่งออกไปยังหลายประเทศในโลก เฟสที่ 2 บนพื้นที่กว่า 2,500 ไร่ จังหวัดเชียงราย พื้นที่คุ้มแสนสุข แหล่งสร้างอาชีพให้กับคนไทยภาคเหนือ ด้วยงบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาท กับโครงการก่อสร้าง 13 โรงงานการผลิต การพัฒนา และวิจัยสมุนไพรออร์แกนิกในพื้นที่ 21 ชนิด นวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตยา และอาหารเสริมจากสมุนไพร 3 นวัตกรรมเด่นพร้อมส่งมอบให้คุณ 1. นวัตกรรมการสกัดสารสำคัญจากพืชให้มาก และดีที่สุด 2. นวัตกรรมการปกป้องและคงประสิทธิภาพสารสำคัญ เทคโนโลยีการผลิตแคปซูลจากประเทศฝรั่งเศสหนึ่งเดียวในเอเชีย 3. นวัตกรรมเพื่อส่งต่อสารอาหารพร้อมดูดซึม และนำไปใช้ที่ลำไส้เล็กได้ว่องไว และคุ้มค่าการบริโภค 3 นวัตกรรมที่โดดเด่นสู่ข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน เราขอส่งต่อโครงการนี้ให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างอาชีพ มีรายได้ ไม่เสี่ยง คุ้มค่าการลงทุน พร้อมมีการพัฒนาช่วยขยายองค์กรธุรกิจให้เติบโต โดยมีพี่เลี้ยงคอยให้ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับเศรษฐกิจและการตลาดรูปแบบต่างๆ ออนไลน์ ออฟไลน์ เอเจนต์ รวมไปถึงแบบดิจิตอลในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการสร้างโอกาสทางธุรกิจจากนี้ไปแบบยั่งยืน เราตั้งใจออกแบบเครื่องมือทำการตลาดนี้เพื่อคุณ Polyherb 4.0 คือเครื่องมือสำเร็จรูปที่ทันสมัย พร้อมใช้งาน เราจะให้ทั้งแนวคิดและวิธีการที่ถูกต้องทั้งหมดในการทำธุรกิจ คุณสามารถสร้างให้เกิดการซื้อขายสินค้าและบริการบนแอปพลิเคชัน ซึ่งจะเป็นตัวกลางในการทำธุรกิจ ช่วยการบริหารและรับข้อมูลในระบบดิจิตอลที่กำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายจากนี้ไป บริษัท Polyherb มีรากฐานที่มั่นคงและความตั้งใจจริง ที่พร้อมส่งเสริมให้นักธุรกิจได้ทำการตลาด มีการขายและเติบโตอย่างมีความสุข ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังนี้ จะช่วยให้คุณสามารถขยายเครือข่ายผู้บริโภค ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ ที่จะนำไปต่อยอด เปิดโลกธุรกิจ ให้เติบโตทัดเทียมนานาประเทศ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จากการสร้างนักธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน จะสามารถสร้างมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท ภายใน 3 ปี อย่างแน่นอน สมัครเข้าร่วมโครงการกับเราได้ที่ www.polyherb.co.th เพียงคลิกด้วยปลายนิ้ว รีบลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ Polyherb 4.0 ที่สุดของความลงตัวบนโลกธุรกิจ โอกาสดีที่คุณคู่ควร